แอดมินทำไมไม่ส่งรายชื่อพี่ตุ้มให้ครูเพราะว่าจะได้ จัดส่งให้เขา พี่ตุ้มบอกว่ารับออเดอร์ไปครึ่งล้านแล้วนะคะ
ว้าว
ได้ได้ได้หินที่ครูจัดให้นะคะสวยมากของพี่ตุ้มก็สวยเอาของพี่ตุ้มมาดูหน่อยสิลูกอ๋อนมไม่อยู่เลยไม่รู้ไอ้นม
พี่ตุ้มไปแล้วเหรอแม่
อะ
ของพี่ตุ้มไปแล้ว
เอ๊ะเมื่อวานครูถามว่าของพี่ตุ้มยังอยู่นมบอกว่าอยู่อยู่เมื่อคืนนมยังให้ครูหยิบอยู่เลย นะคะอ่ะ ของคุณตุ้มสุชาดาก็สวยมากนะคะตัวนี้ ศาสตร์ความเชื่อใส่พลังงานดีๆล้นๆไปด้วยกันนะคะอ่ะ ครูชอบใส่ตัวมากกว่าเพราะว่าแบบให้เขา ดึงพลังให้เรานะคะหอมอย่างเดียวไม่พอนะคะต้องมีความสุขด้วยแล้วก็เปิดรับสิ่งดีทุกทิศทุกทางนะคะ เริ่มออมแล้วออมได้เริ่มต้นตั้งแต่สองร้อยบาทเลยนะคะสามารถออมนะคะสองร้อยบาทนะคะ กับเราได้เลยนะคะ หินเกรด เอ วันพฤหัสในวันเดียวกับแม่เลยทำเพื่อการค้าขายน้องปีเสียสองกรัมค่ะ อ่างบประมาณหมื่นต้นๆก็จะได้หินเกรด เอ ไม่ได้นะคะหนูเพราะว่าหนูเอาปีเสียสองกรัมปีเสียสองกรัมก็เจ็ดพันแล้วลูก
แปดพันแม่
เจ็ดพันเจ็ดพันกว่าๆถ้าเกิดสองกรัมกว่าน้องจะแบบไม่ไม่ค่อยมีขนาดแบบสองกรัมเป๊ะเขาจะกว่าอย่างเงี้ยน้องแต่ละตัวไม่เหมือนกันหินไหมทอง A บวกไม่ได้ค่ะต้องได้แบบประมาณ A ได้นะคะ เออถ้าหมื่นประมาณหนึ่งหมื่นนะคะหมื่นต้นๆอ่ะ เพราะว่าน้องสองกรัมน้องสองกรัมนะคะก็จะได้ประมาณอันนี้พูดแบบไม่โกหกเลยก็ต้องได้ประมาณเกรด A อ่ะ แต่ A บวกไม่ได้นะคะไหมแบบเรืองรองนะคะยกเว้นลดขนาดปีเสียลงมานิดนึงอาจจะหนึ่งกว่านะคะหนึ่งกว่า หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสาม หนึ่งจุดสี่ หนึ่งจุดห้า แล้วก็ไหม A บวกอันนี้พอให้ได้นะคะแต่ถ้าแบบว่าปีเสียสองกรัมก็ เจ็ดพัน แล้วแล้วเอาหิน สามพัน เป็นไปไม่ได้เลย ถ้าเอาเกรด A บวกนะเป็นไปไม่ได้เลยหาซื้อไม่ได้เลยนะคะไหมตระกูลไหมตระกูลแบบ A บวกแบบเนี้ยนะคะถ้าเอา A บวกทุกอันนี้ไม่ได้เลย อืม ใช่น้ำหอมใส่ตัวทรงพลังส่วนใหญ่ทำยังไงคะเคยแนะนำเมื่อสมัยก่อนแล้วให้แบบอาบน้ำออกมาเราสะอาดบริสุทธิ์เราอาบ Seven Day ออกมาถูกไหมแก้ผ้ามันเราใส่ไว้ในห้องน้ำนั่นแหละแล้วก็สาดลงไปเลยไปที่ตัวเราดึงพลังของเราขึ้นมาถ้าเกิดคุณเป็นคนหนึ่งที่ชื่นชอบหินมงคลนะคะเออนะคะสบายๆเลยนะคะกับน้ำหอมพลังงานหินของเราออมทองโอนวันไหนคะครูคุณใหม่คุณใหม่คุณใหม่ใช่ไหม คุณใหม่แล้วเขาเริ่มออมกันแล้วนะลูกในระบบ ในระบบหนูมีตัวแทนหนูมีใครแนะนำไหมคะหรือว่าหนูไม่มีคนแนะนำคะ
ก็น่าจะมี
มีแม่ทีมไหมคะถ้าหนูมีแม่ทีมหนูถามแม่ทีม
แม่ทีมนะ
เริ่มออมในระบบกันแล้วนะคะตอนนี้ก็ประมาณสี่ร้อยคนก็ออม ออมกันทุกวันนะคะเห็นหลายคนก็ออมกันทุกวันออมกันทุกวันเลยนะคะ
น้องปีเสียสร้อยคอจะทำอีกไหมคะ
เป็นน้องปีเสียสร้อยคอเป็นแบบไหน
กี่กรัมเหรอคะ กี่กรัมเอ่ย ต้องการกี่กรัม
จะเอาสร้อยเป็นหินเหรออ๋อตอนนี้ ไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวหนักไปนะคะเอาเข้ามือดีกว่านะคะปีเสียเอาไปอย่างเงี้ยก็เอาไปใส่กระจี้นะคะจี้ทอง เก้าสิบหกจุดห้า หรือ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า ก็ได้ค่ะนะคะอืม มีอะไรถามอีกไหมคะ อ่ะเดี๋ยววันนี้ถ้างั้นขอคำถามหน่อย ขอขอวันนี้หัวข้อครูหน่อยลูก
วันนี้หัวข้อแม่คือขายดีอย่างกระเสกเวทมนต์นักขายตอนที่หนึ่ง
โอเคค่ะมาเดี๋ยวเราเข้าสู่เวทมนต์นักขายกันนะคะโอมนะคะเวทมนต์นักขายนะเป็นสิ่งที่ทุกคนหลายๆคนอยากจะค้าขายดีแต่บางทีเราไม่รู้ว่าเราควรจะเริ่มต้นตรงไหนก่อนสำหรับการขายเวทมนต์นักขายตอนที่หนึ่งวันนี้ครูมาบอกเราว่าเราจะขายดีหรือขายไม่ดีขึ้นอยู่กับเราทำสิ่งนี้นะคะวันนี้ถ้าเกิดเราอยากจะขายของดีแต่เราเนี่ยไม่มีความเชื่อมั่นในตัวเราเองและไม่มีความเชื่อมั่นในปัจจัยภายนอกว่าปัจจัยภายนอกส่งเสริมสนับสนุนเรานั่นหมายความว่าเราจะทำแบบคนที่กังวลเครียดกดดันนั่นหมายความว่าคุณไม่ได้สร้างแมจิกขึ้นมาไม่ได้สร้างพลังขึ้นมาให้กับตัวคุณในการที่คุณจะดึงดูดสิ่งดีเข้ามาแบบอัตโนมัติทั้งๆที่เราเป็นเจ้าของดวงจิตของเราทั้งๆที่เราเป็นเจ้าของดวงใจของเราทั้งๆที่เราเป็นเจ้าของความคิดของเราแต่เรากลับปล่อยให้อำนาจต่างๆมาหยุดยั้งพลังของเราสิ่งที่คุณจะต้องเปล่งพลังออกมาในเวทมนต์สายเสกนะคะคือการเปล่งออกมาจากข้างในของคุณด้วยความมั่นใจของคุณว่าคุณคือนักขายมือทองผสานกับสิ่งข้างนอกรอบตัวเรานะคะไม่ว่าจะเป็นทุกสรรพสิ่งต่างๆนกจะร้องแมวจะ ร้องนะคะฝนจะตกอะไรก็แล้วแต่คุณกลับรู้สึกว่าทุกสิ่งที่มันเกิดขึ้นตอนนี้กำลังสนับสนุนคุณ นี่เป็นสิ่งง่ายๆที่คุณสิตาใช้ประจำค่ะไม่ว่านกร้องจิ้งจกทักคุณจะรู้สึกว่าเราโชคดีวันนี้สงสัยยอดจะเข้าเป้าจะแตกจะมีน้องจิ้งจกนะอยู่สองสามตัวที่เขาจะชอบร้องทุกวันที่เวลาเราจะเข้าไปล้างหน้าเขาก็จะร้องทุกวันเลยนะคะเขาจะร้องประมาณสี่ห้าครั้งเราก็จะบอกว่าเนี่ยข้ามเงินข้ามทองไปอีกแล้วเก่งจังเลยลูกเห็นไหมมันคือการที่เราเปลี่ยนสถานการณ์ทุกอย่างให้เข้าข้างเรา มันคือการเปลี่ยนสถานการณ์ทุกอย่างให้เข้าข้างเราคุณเห็นไหมคะจักรวาล confirm คุณพูนทรัพย์นะคะที่ร้องเนี่ยคุณพูนนะคะพูนทรัพย์เห็นไหมคนที่ร้องคือพูนทรัพย์นะคะดังนั้นวันนี้ค่ะถ้าเกิดคุณไม่ได้มีความเชื่อมั่นในสิ่งที่คุณทำและคุณไม่ได้เชื่อมั่นในตัวคุณว่าคุณคือนักขายสายเสกคุณคือนักขายมือทองนั่นหมายความว่าพลังของการขายของคุณมันมันแทบจะไม่มีเลย ต่อให้หนูใช้ของมงคลหนูเช่าบูชาปีเสียไปแต่ลึกๆข้างในอ่ะปีเสียเขาจับได้ว่าหนูไม่ได้มีความมั่นใจอ่ะไม่ได้มีความสุขไม่ได้มีความรักไม่ได้รู้ว่าเราคือพลังของนักขายสายเสกเราคือนักขายมือทองข้างในของเราเขารู้เขาจะตอบโต้เราได้นิดหน่อยเองพลังภายนอกจะช่วยเราได้นิดหน่อยเองแต่ถ้าเราต้องการพลังภายนอกครูเห็นหลายๆคนเช่าบูชาปีเสียเบบีไป โอ้ชุ่มชื่นหัวใจมากเลยข้างในมันฟูขึ้นมาเพราะข้างในมันฟูขึ้นมายอดมันเข้าเนี่ยเป็นแบบนี้ดังนั้นแปลว่าคุณต้องทำให้ข้างในมันฟูก่อนทำให้ข้างในมันเชื่อก่อนแล้วหนูจะเชื่อได้ยังไงคะความเชื่อเกิดขึ้นง่ายมากค่ะเกิดจากการพูดซ้ำๆบ่อยๆแล้วมองหน้าตัวเอง และคุณเปลี่ยนอิริยาบถเวลาคุณยืนหน้ากระจกเนี่ยคุณต้องการที่จะสร้างเวทมนต์สายเสกบอกตัวเองเลยว่าฉันคือนักขายมือทองทำไมฉันเก่งขนาดนี้วะฉันคือนักขายมือทองฉันคือนักขายสายเสกโอ้ฉันจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองบอกอมยิ้มไม่ใช่กูคือนักขายสายเสกกูคือนักขายมือทองมันไม่ได้แต่เราจะต้องรู้สึกเบาสบายทำท่าเหมือนคนสายเสกคุณมองหน้าตัวเองบ่อยๆเขาเรียกว่าสะกดจิตตัวเองนะคะไม่ต้องให้ใครสะกดเราเราสะกดตัวเราเองเราเป็นนักขายสายเสกฉันคือนักขายมือทองกูแม่งโคตรสุดยอดเลยจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง บอกตัวเองจนข้างในของเรามันสั่นสะเทือน คุณต้องบอกถึงขนาดไหนคะ บอกจนคุณจะเกิดปฏิกิริยาบางอย่างกับตัวคุณเอง เพราะตัวคุณจะโกหกตัวคุณไม่ได้ การที่คุณจะสั่งให้ตัวเองสั่นสะเทือนนั้นเป็นเรื่องที่ง่ายมากค่ะ เพราะเราพูดกับตัวเอง ถ้าเราไม่รู้สึกจริง คุณพูดพูดแบบนกแก้วนกขุนทองนี่คือนักขายสายเสกนักขายสายเสกนักขายสายเสกคนที่ไม่มีพลังคือคนที่ไม่กล้าโฟกัสตาตัวเองอยู่แล้ว แต่คนที่จ้องตาตัวเองแล้วเปล่งมันออกไป จิตใต้สำนึกจดจำด้วยภาพค่ะ และเมื่อคุณกล่าววาจานั้นออกไปกับตัวคุณเอง พลังของนักขายสายเสกของคุณมันจะออกมาและสั่นสะเทือนในรูปแบบของบางคนน้ำตาไหลบางคนขนลุกขนพอง บางคนรู้สึกแบบใจฟู นั่นหมายความว่าคุณมีพลังพื้นฐานของนักขายสายเสกเรียบร้อยค่ะ คุณจะมีออดให้แม่หน่อย เออ นะคะ ดังนั้นวันนี้ค่ะ ถ้าเกิดคุณสะกดตัวเองจนถึงขั้นที่คุณเนี่ยเกิดภาวะแบบนี้ซ้ำๆกันนะคะ ยี่สิบเอ็ด วันต่อเนื่อง คุณจะกลายเป็นคนที่ขายของโคตรดีค่ะ เนื้อหานี้อาจจะไม่เคยสอนใครมาก่อนนะคะ เพราะว่าวันนี้เป็นเวทเวทมนต์สายเสกใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่าเป็นเวทมนต์สายเสกตอนที่หนึ่งนะคะสำหรับคนที่นั่งฟังการติดตามกันจริงๆคุณจะได้ความลับนี้ไปค่ะ ดังนั้นดีใจด้วยสำหรับคุณที่ได้ฟัง ไม่ใช่แค่คุณท่องแต่คุณต้องรู้สึกอินและใช่กับเขา คุณต้องอินและคุณต้องรู้สึกว่าใช่คุณใช่ไม่ได้ say yes กับใครค่ะแต่คุณต้อง say yes กับตัวคุณเองนี่เป็นมาตรฐานพื้นฐานค่ะเสร็จแล้วสมมติว่าคุณมีของมงคลอยู่ภายนอกเหมือนที่ครูใช้น้ำหอมพลังงานหินหรือปีเสียเป็นของที่ช่วยสนับสนุนคุณเท่านั้น และคุณต้องรู้สึกว่าการสนับสนุนของเขานำมาซึ่งความยิ่งใหญ่สำหรับคุณ จะไม่รู้สึกว่าเขามาสนับสนุนสิ่งเล็กๆแต่รู้สึกถึงการสนับสนุนทุกสรรพสิ่งเลย เรื่องเล็กเรื่องใหญ่สนับสนุนหมด โดยเฉพาะเรื่องใหญ่ๆให้ตลอดนั่นคือสิ่งที่คุณต้องใส่ลงไปแต่วันนี้ถ้าเกิดคุณไม่ได้มีความไว้เนื้อเชื่อใจในตัวคุณจนน้ำตาไหลปิติสุขไม่ต้องถึงขั้นน้ำตาไหลก็ได้แต่คุณต้องสะเทือนจนหัวใจคุณมันมันต้องมีปฏิกิริยานักเรียนเข้าใจปะคะถ้ามันไม่มีปฏิกิริยาก็แปลว่าเวทมนต์สายเสกมันไม่ได้มากับเราอยู่แล้วทำไมเราจึงขายของยังไม่ดีทำไมเราถึงไม่ได้เพราะพลังในตัวเรามันอ่อนเสียเหลือเกินหวังพึ่งพลังภายนอกหวังพึ่งปีเสียแต่ข้างในเรามันกวงโบเดี๋ยวปีเสียช่วยสักพักหนึ่งเราก็ลืมเลือนค่ะเพราะเราลืมความกตัญญูรู้คุณแม้กระทั่งตัวเราเองค่ะดังนั้นเวทมนต์สายเสกชุดนี้จะทำให้คุณนะคะเป็นการขายของได้นะคะอย่างง่ายๆสบายๆคุณเชื่อไหมคะพอคุณทำเรื่องนี้วันนี้คุณลองทำดูค่ะอยู่ดียอดคุณจะเข้าอยู่ดีๆนะคะลูกค้าจะเข้ามาคุณไม่ได้โฟกัสยอดเลยแต่คุณแค่โฟกัสการสำนึกในตัวคุณว่าคุณแม่งมีพลังบางอย่างซ่อนอยู่คุณจะเปิดพลังนะคะ The Magic ในตัวคุณ The Magic ในตัวคุณ The Magic ในตัวคุณค่ะพลังวิเศษที่คุณซ่อนอยู่ในตัวคุณดังนั้นเวทมนต์แห่งการขายเวทมนต์สายเสกคุณต้องทำมันต่อเนื่องเพื่อตัวคุณเอง อย่าชินชาเรื่องดีๆค่ะอย่าให้เรื่องไม่ดีเข้ามาทำให้เราตื่นเต้นค่ะแต่เน้นความตื่นเต้นแต่ด้านดีๆค่ะ เข้าใจไหมคะดังนั้นวันนี้ถ้าหนูใช้เวทมนต์นี้สิ่งที่ครูบอกไปทั้งหมดหนูจะเปลี่ยนชีวิตง่ายหนูจะรู้สึกว่าโอ้อันนี้ก็ง่ายอันนี้ก็ง่ายอันนี้ก็ง่ายมันจะกลายเป็นง่ายไปหมดเลยไม่เชื่อลองทำดู สะกดตัวเองยิ้มให้กับตัวเองจ้องตาตัวเองแบบไม่กระพริบไม่ใช่จ้องไปเอียงไปจ้องก็คือจ้อง รู้สึกดี เบาสบายสายเสกเป็นแบบไหนเราเป็นแบบนั้น ไม่ใช่สายเสกเครียดไม่ใช่สายเสกก็ต้องแบบ เรียกว่าเบาสบาย จักรวาลแห่งนี้ชอบความสุขจักรวาลแห่งนี้ชอบความสนุกค่ะจักรวาลแห่งนี้ชอบความสุขจักรวาลแห่งนี้ชอบความสนุกจักรวาลแห่งนี้ชอบคนกตัญญูรู้คุณเราได้อะไรมาเรารู้สึกเฮ้ยฉันเก่งจังเลยเนี่ยคุณให้พลังตัวเองก่อนเห็นไหมให้อะไรก็แล้วแต่ให้ตัวก่อน เพราะถ้าไม่มีคุณแม่งจบเลย จริงไหมคะแต่วันนี้ถ้าคุณมีคุณน่ะคุณสามารถเสกสร้างเนรมิตทุกอย่างได้ฉันเก่งจังเลยกูแม่งสุดยอดเลยไม่จำเป็นที่จะต้องโพสต์ใน Facebook ค่ะเดินไปหน้ากระจกแล้ว say thank you ตัวเองเก่งจริงๆว่ะ พลังนั้นจะคงอยู่กับคุณและเพิ่มพูนทวีคูณค่ะ กลับกันค่ะคุณชมแต่ข้างนอกอ้าปีเสียเก่งจังเลยแต่คุณยังไม่เคยชมตัวเองเลยพลังในตัวคุณมันจะหดหายไป ถึงคุณไม่รู้แต่จิตใต้สำนึกคุณรู้ว่าคุณไม่เคยชื่นชมตัวคุณค่ะ ดังนั้นคุณต้องขอบคุณตัวคุณเรียบร้อยแล้วออกมาขอบคุณข้างนอกค่ะ ขอบคุณจักรวาลแห่งนี้ที่รักและสนับสนุนฉัน ขอบคุณปีเสียนะที่ดึงดูดสิ่งดีๆมามากมายขอบคุณทองคำที่ฉันใส่เพิ่มธาตุสายทองให้กับฉันแล้วก็เพิ่มธาตุเศรษฐีให้กับฉัน ขอบคุณสิ่งดีๆที่ไหลมาเทมาหาฉันทุกโมงยามเห็นไหมคุณต้องรู้สึกแบบนี้กับตัวเองจากข้างในสู่ข้างนอกนะคะแล้วมันจะฟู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 ทุกอย่างมันจะง่ายง่ายง่ายเมื่อก่อนตอนที่ครูเริ่มขายของดีอ่ะครูรู้สึกแบบนี้มาตลอดเลยแล้วก็เวลาครูขับรถออกไปไหนครูเห็นแบบ เห็นถนนเป็นสีทองเห็นสายลมแสงแดดอะไรเป็นทองไปหมดเลยอ่ะแล้วครูจะชอบโปรแกรมจิตนะคะของแบบทองทองของครูเต็มเลยนะปีทรงปีเสียอยู่ด้านหลังเนี้ยเก่งมากเลยแล้วครูก็จะเดินไปคุยกับเขาเก่งมากครูชอบคุยนะผนังบ้านครูก็คุยนะ เดินไปกอดคุณเคยกอดผนังบ้านป่ะดิฉันกอดประจำนะขอบคุณนะสุดยอดเลยแล้วก็เอาหน้าแนบขอบคุณนะสุดยอดมากเลยขอบคุณนะที่มาเป็นหลักฐานชิ้นใหญ่ให้กับฉันฉันจะเดินหน้าช่วยเหลือผู้คนคือเรารู้สึกอะนึกออกว่าหรือแม้กระทั่งกอดพวงมาลัยรถดิฉันก็กอดนะคะก็แล้วแต่คนเนาะดิฉันก็กอดรถกอด กอดบ้านอะเออกอดเงินกอดทองหอมเงินหอมทอง ไม่รู้สิเรารู้สึกว่าเราขอบคุณเขาที่ทำให้เรามีวันนี้ พอเรากลายเป็นคนแบบนี้มันกลายเป็นว่าสิ่งดีเข้ามาหาเราไม่เกี่ยวเลยว่าจักรวาลจะทดสอบอะไรเพราะเรารู้ว่าผลลัพธ์เราจะยิ่งใหญ่อย่างแน่นอนดังนั้นวันนี้ตอนที่หนึ่งนะคะเราตั้งใจให้ทุกคนได้มาลองทำดูค่ะและที่สำคัญมากกว่านั้นสิ่งที่ครูไม่เคยขาดเลยคือการขอบคุณสินค้าของครูเองนะคะเราขอบคุณตัวเราเรียบร้อยและเราไม่เคยลืมค่ะ ไม่เคยลืมเขาเลยค่ะถ้าไม่มีวันนี้ไม่มีน้ำหอมพลังงานหินไม่มีเรโวไม่มีโลลิต้าไม่มีเฮอร์คิวลิสไม่มี ดี ทู จี ไม่มีของทุกอย่างเรามาวันนี้ไม่ได้นะคะไม่มีไม่มีเขาไม่มีเราดังนั้นเราสำนึกรู้คุณแบบนี้เขายิ่งรักยิ่งสนับสนุนเรา สินค้าทุกตัวเหมือนมีชีวิตเขาจะดีดเด้งดีดเด้งไปช่วยนะคะแต่ถ้าวันนี้ข้างในของเรามันไม่สั่นสะเทือนเสียแล้วพลังข้างนอกก็ไม่สั่นสะเทือนอยู่ดีดังนั้นถ้าเกิดคุณจะทำสึนามิแห่งการเงินคุณต้องสั่นสะเทือนจากข้างในสึนามิไม่ได้เกิดขึ้นจากคลื่นบนผิวน้ำคลื่นเบสิกคลื่นที่มากระทบแต่สึนามิเกิดจากคลื่นใต้น้ำดังนั้นเราต้องทำคลื่นใต้น้ำในดวงจิตของเราให้มันสั่นสะเทือนที่สุดแล้วมันจะเปล่งออกมาข้างนอกนะคะดังนั้นเชื่อว่าทุกคนนะคะจะเข้าใจคลิปนี้มากยิ่งขึ้นและครูก็บรรจงให้กับพี่น้องของเราชาว ที เอส ดับเบิลยู มีแบรนด์อื่นมาเรียนกับครูเยอะมากเลยนะคะในหน้าเพจเยอะมากนะเห็นมีแบรนด์สายมูก็มาดูนะคะเยอะมากๆเลยยินดีแบ่งปันถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่เอาไปปรับประยุกต์ได้เอาไปเลยนะคะไม่หวงกันใครอยากสร้างแบรนด์ใครอยากทำอะไรทำเลยใครอยากมีสื่อสนับสนุนสมมตินะคะอนาคต อันเนี้ยทำแล้วมันเสริม ที เอส ดับเบิลยู ด้วยหนูอยากทำทำไปเลยนะคะครูไม่ได้ซีเรียสเลยนะคะเอาที่หนูมีความสุขเอาที่หนูเบิกบานครูก็มีจุดยืนของครูหนูก็มีจุดยืนของหนูเอาที่หนูมีความสุขนะคะอะไรที่หนูมีความสุขหนูทำมันก็จะดีหมดแหละนะคะสำคัญคือตัวเรานะคะวันนี้เรามีความสุขหรือยังบอกตัวเองซ้ำๆบ่อยๆเหมือนกันนะว่าฉันเป็นคนที่มีความสุขที่สุดในโลกและความสุขของฉันจะเหนี่ยวนำทุกสิ่งที่ฉันปรารถนาเข้ามาอย่างง่ายๆสบายๆวันนี้ครูมีความสุขเหลือเกินค่ะที่ได้ยินดีปรีดากับทุกคนครูมีความสุขที่ได้เห็นพี่ตุ้มกำลังสร้างบ้านครูมีความสุขที่หลายๆคนปลดหนี้ปลดสินครูมีความสุขค่ะที่หลายคนนำเงินเข้าบ้านห้าร้อยพันหนึ่งก็คือเงิน สำนึกรู้คุณในเงินทุกบาทอย่าไปรู้สึกว้าวเงินโอนแค่นี้เองเออเฉยไม่ได้นะเราต้องรู้สึกขอบคุณแม้ทุกบาททุกสตางค์ขอบคุณที่เขารักเราขอบคุณที่เขาอยู่ข้างเราเสมอมาเมื่อไหร่ที่เราไม่ลืมนะคะเงินที่เขาเข้ามาว่าจริงๆแล้วเงินไม่เคยทอดทิ้งฉันเลยฉันต่างหากที่ละเลยเขาเมื่อคุณยอมรับจุดนี้เงินทุกสกุลจะเข้ามาสนับสนุนคุณเพราะเขารู้ว่าคุณรักเขาค่ะไม่มีใครอยากอยู่กับคนที่ไม่รักหรอกนะคะเข้ามาทดลองบาทหนึ่งคุณกลับรู้สึกว่าแม่งแค่บาทหนึ่งเองเห็นไหม คุณกำลังทำลายเมล็ดเงินของคุณไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะรอดูนะคะตอนที่สองจะเป็นยังไงวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ Love you.